แล้วทำทำไม แล้วทำทำไม
กูก็โหลดมาหัวมันโผล่
นั่นแหละแล้วทำทำไม โอ้ยังมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเก็บเลยนะแล้วจะไปซื้อที่ไหนเนี่ย
เรื่องดูดิ
เอามือปาดก่อนแล้วจะกระโดดทำไมวะ
เดี๋ยวโหลดขึ้นมา
เพื่อเนี่ยทำอะไรไม่เรียบร้อย ไม่ต้องแดกไปนอน
ไม่สงสารกูเลย
ไม่สงสารหรอกพฤติกรรมมันเป็นอย่างนี้สงสารหรอกเลย เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็เดินเหยียบ เนี่ยแล้วแตกเลยทีเนี้ยไม่มีแล้ว จะกระโดดเพื่อ
โหลดให้ดูนี่
ทำให้มันดีๆไม่ได้หรอ